Living life every day.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาถักเอี๊ยมนะคะ ให้กับน้องหมีกันค่ะ อันดับแรกเราจะเริ่มด้วยการถักโซ่จำนวน 26 โซ่ค่ะ พอเราได้โซ่จำนวน 26 โซ่แล้วเราติดเข็มกลัดไว้ตรงโซ่หลักที่ 26 ค่ะ จากนั้นให้เราปิดงานตรงโซ่ที่ 1 นะคะ เริ่มถักแถวแรกด้วยโซ่ 1 ค่ะ จากนั้นเราก็ถัก X นะคะจำนวน 26 หลักค่ะ ติดเข็มกลัดไว้ระหว่างโซ่ 1 และ X ตัวแรกนะคะ X หลักที่ 26 ก็คือถักลงบนโซ่ที่ 26 ในแถวก่อนหน้านี้นะคะ ตรงที่เราติดเข็มกลัดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขาข้างหนึ่ง จากนั้นนะคะเราก็ปิดงานได้เลยนะคะ ตรงจุดที่เราติดเข็มกลัดค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตัดไหมได้เลย จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆซ่อนปลายไหมนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ ให้มันแน่นค่ะ เราจะทำแบบนี้2ชิ้นนะคะ อีกชิ้นหนึ่งไม่ต้องตัดไหมค่ะ ชิ้นที่2นะคะ พอเราได้ครบ 26 หลัก เราก็ใช้เข็มกลัดนะคะ ติดที่หลักที่ 26 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ปิดงานค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะเชื่อมขา เอี๊ยมนะคะ ทั้งสองข้างเข้าด้วยกันค่ะ เราจะนำชิ้นที่1นะคะ ซึ่งนิดาติดเข็มกลัดไว้ที่หลักที่1แล้วก็26นะคะ แบบนี้นะ ค่ะ จากนั้นนิดาก็จะแทงเข็มค่ะ ลงหลักที่1นะคะ ให้เรานะคะสอดเข็มเข้าไปนะ จากนั้นค่ะก็ดึงกลับเข้ามาก่อนนะคะ ต่อไปค่ะให้เราถักโซ่1จากนั้นนะคะเราก็ถัก X หลักแรกลงหลักเดียวกับที่เราดึงไหมผ่านเมื่อกี้เลยนะคะ ติดเข็มกลัดไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆไล่ถัก X นะคะ ไปจนจบแถวจะได้จำนวนทั้งหมด52หลักนะคะ ถึงจุดที่เราติดเข็มกลัดนะคะ เราก็จะได้ครบ 26x นะคะ ก็เสร็จ1ข้างนะ ถัดไปค่ะ เราก็ถักลงหลักแรกของขาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็นับค่ะเป็น 27 นะคะ ขาข้างนี้เราจะได้หลักที่ 27 ถึงหลักที่ 52 นะคะ ติดเข็มกลัดไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ตรงหลักที่ 27 นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่มันเชื่อมต่อนะคะ บางทีแถวต่อไปอาจจะทำให้เราลืมจุดได้นะคะ ก็ถึงหลักสุดท้ายของแถวนะคะ คือ x หลักที่ 52 ค่ะ จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับแถวที่ 2 นะคะ เราก็จะได้ขาออกมาเป็นแบบนี้นะ จากนั้นค่ะให้เราเริ่มต้นแถวที่ 3 ค่ะ ด้วยโซ่ 1 จากนั้นนะคะให้เราถัก x นะคะ 4 หลักแล้วก็ a ค่ะจำนวน 8 ชุดนะคะ พอเราได้ 4x แล้วก็ A ครบ 8 ชุดนะคะ สุดท้ายค่ะ ให้เราถัก x ค่ะจำนวน 4 หลักค่ะ ก็จะจบแถวที่ 3 แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ปิดงานได้เลยนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นแถวที่ 4 กันค่ะ แถวที่ 4 นะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x ค่ะจำนวนทั้งหมด 44 หลักนะคะ ในแถวนี้ x ตัวแรกนะคะ เราจะถักลงหลักเดียวกับที่เราปิดงานของแถวก่อนหน้านี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะค่อยๆทำแบบนี้นะคะ ให้ได้จำนวนครบ 3 แถวนะคะ คือ 4-6 เนาะ กดหยุดไว้ก่อนก็ได้นะคะ เรามาเจอกันตอนจบแถวที่ 6 นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถึงแถวที่ 6 นะ ก็ดึงไหมออกมานะคะ จากนั้นตัดได้เลยค่ะ นิดานะคะก็จะซ่อนปลายไหมนะคะ เข้าไปในตัวของกางเกงก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานับค่ะหลักที่ 1 นะคะ ตรงนี้ติดเข็มกลัดไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ติดเข็มกลัดนะคะ หลักสุดท้ายก็คือหลักที่ 44 นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 นะคะ ติดเข็มกลัดค่ะที่หลักที่ 17 นะคะ จากนั้นนะคะให้สอดเข็มค่ะเข้าหลักที่ 18 นะคะ ดึงไหมกลับมาถักโซ่ค่ะจำนวน 3 โซ่ ถัดไปนะคะก็ให้เราถัก F ค่ะ เราจะถัก F นะคะจำนวน 9 หลักนะคะ แล้วก็รวมกับโซ่ 3 ด้วยก็จะได้จำนวนทั้งหมด 10 หลักนะคะ พอเราถักครบจำนวนตามแพทเทิร์นแล้วนะคะ ก็ให้เราถักโซ่ค่ะจำนวน3โซ่นะคะ แล้วก็นิดาจะติดเข็มกลัดไว้ก่อนนะคะ ตรงโซ่ที่3นะคะ จากนั้นค่ะก็ให้เรานะคะพลิกงานกลับค่ะ จากนั้นเราก็ถัก F นะคะ ลงหลักถัดไปค่ะ ถัก F9F นะคะ พอเราถักครบตามจำนวนแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้เราทำสายเอี๊ยมนะคะ นิดาจะถักโซ่ค่ะจำนวนทั้งหมด 12 โซ่นะคะ พอเราได้ 12 โซ่นะคะ จากนั้นค้างไว้ก่อนค่ะ เราก็พลิกมาด้านหน้านะคะ แล้วเราก็จะนับ 1 1 ตรงหลักนี้นะคะ ที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้เรานะคะติดเข็มกลัดไว้ก่อนค่ะ ตรงหลักที่ 12 นะคะ ถัดไปค่ะนับ 1 2 3 4 5 ถึงจุดที่ติดเข็มกลัดนะคะ พลิกงานค่ะเข้ามาแบบนี้นะคะ ให้ตัวเอี๊ยมด้านหน้าหันเข้าหาเรา แล้วเราก็ถัก X นะคะ ตรงหลักนี้ค่ะถัดจากหลักที่เราติดเข็มกลัดนะ นับ 1 2 ค่ะ 3 แล้วก็ 4 นะคะ 5 ค่ะ บนจุดที่เราติดเข็มกลัดนะคะ แล้วก็ถักหลักที่ 6 นะคะ บนจุดที่เราติดเข็มกลัดค่ะของฝั่งนี้ แล้วก็ 7 8 9 นะคะ แล้วก็ 10 ค่ะ พอเราได้ครบ 10 หลักจากนั้นเราถักโซ่ค่ะจำนวน 12 หลักเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงไหมออกมายาวนิดนึงตัดได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ จิ้มลงบนจุดที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ ดึงลงมาค่ะ แล้วก็เย็บนะคะ ให้มันแน่นนะคะ ติดกับสายเอี๊ยมของเรานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับชุดเอี๊ยมในวันนี้นะคะ ง่ายไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ